พูความรักอะไรอย่างเงี้ยคนศรัทธาแล้วแต่เรา
ฮัลโหล คงงงใช่ไหมคะนี่อะไร นี่เขาเรียกว่าแก้วสารพัดนึกนะคะ ขออะไรก็ได้อย่างใจนะคะ อยู่ที่หนึ่งพันบาทนะคะข้างในจะเป็นสีรุ้ง
อันนี้คุณแผนน่าจะเหมาะกับผู้ชายมากกว่า มากกว่าพวกเรา
อันไหนคะนี่
ตรงนี้จะเหมาะผู้ชายเหรอคะพี่
ใช่คุณแผนแล้วก็มีพระปิดตา
ไม่ใช่หมายถึงขุนแผนนี่เราผู้หญิงหรือผู้ชายใส่ก็ได้
อ๋อ อันนี้ผู้หญิงผู้ชายใส่ก็ได้นะคะ เป็นสิริมงคลกับแต่ตัวเองนะคะ
แต่ว่าเคยเคยเห็นเคยเจอบ้าง
ฮัลโหล ส่วนชุดนี้ชิ้นนี้นะคะ เรียกอะไรนะคะ เรียกชื่อเต็มๆเรียกว่าอะไรนะคะ
ยี่กอคงค่ะยี่กอ
จี้กอคง นั่นแหละ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ มีลูกเต๋าด้วย คงไม่ต้องบอกนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ
เกี่ยวกับอะไร
ค่ะ ที่นี่ก็จะมีให้บูชาเหมือนกันนะคะ
เห็นไหม
ราคาอยู่ที่
เท่าไหร่อะ
หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทสำหรับตัวองค์นะคะ แล้วสร้อยก็อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท ท่านใดสนใจขาเล่นนะคะ มานี่ได้เลยที่ <laughs> ที่ Aurora James นั่นเองนะคะ
หัวเสือ
ชิ้นต่อไปนะคะจะเป็นจตุคามที่ขาดเลยไม่ได้คือ <laughs> จตุคามนะคะ
หัวเสือที่ช่วยเรื่องอะไรคะ
หัวเสือ
แคล้วคลาดสำหรับคนที
เสน่ห์เมต่ตามหานิยม
ชอบเรื่องสะสมเรื่องของขลังนี่นะคะ จตุคามนี่ก็เหมาะอย่างยิ่งเลยค่ะมีหลายสีแล้วก็แต่ละแต่ละองค์นี่สวยมาก
มันแบบ ไอ้อย่างเบลเป็นคนชอบสีเงิน
เนาะสีน้ำเงิน
แบบมรกตก็จะแบบ
สวยมากจริงๆนะคะ ตรงนี้องค์นี้เท่าไหร่อะคะ
องค์นี้เหรอคะองค์นี้น่าจะ อยู่ประมาณ
ดูท่าทางจะแพงเพราะไม่มีราคาบอก
ไม่น่าจะเท่าไหร่นะ มีกรอบ ราคาต้องอันนี้
สองหมื่นเองค่ะ
สองหมื่น
สองหมื่นบาทเบาๆค่ะสำหรับคนที่
ไม่แต่ว่าสิน
นักสะสมอยู่แล้ว คือเขาจะมาดูก็คือองค์สวยจริงๆนะคะ
ใช่แต่สินค้าที่เนี่ย
สินค้าดีมาก
คือแต่ละรุ่นอะเราจะพยายามเช่ามาเช่ามาจำหน่ายต่อแบบว่าไม่ให้ไม่ให้หมดของราคา
ผ่านอีกแล้วค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ใช่
อ่าค่ะ มาดูที่แนะนำของร้านจิ Aurora James นะคะ ว่ามีอะไรบ้างโต๊ะนี้เลยค่ะ แนะนำเลยค่ะ
นี่เป็น พระมงคลมหาลาภนะคะ
ค่ะ อ่าฮะ
เป็นพระหายาก
อือฮึ
คือจะเป็นพระในตำนาน ชนิดเดียวที่มหานิกายกับ อะไรนะ กับอีกนิกายหนึ่งที่เขาที่